กินสดๆนะคะ ไม่ไม่เอาเยอะ นี่ค่ะ อ่า อันนี้คือหญ้าหางม้านะคะ เขาจะมีชนิดที่กินได้แล้วก็ชนิดที่กินไม่ได้นะคะ อันนี้คือต้นผักกุ่มฝรั่งนะคะทุกคน หรือไม่มีมีดนะคะ ถอนเลยนะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นดงตำแยฝรั่งนะคะ อืม ทั้งหมดเลยนะคะ ดงใหญ่มากๆเลยค่ะ หรั่งพาไปสวัสดีค่ะ วันนี้ที่พาทุกคนมาชม ผักชีล้อมนะคะ ทุกคนผักชีล้อมนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บกันเลยนะคะ เดี๋ยวที่จะเด็ดเอาเฉพาะยอดอ่อนๆของเขานะคะ แบบนี้ค่ะ เลือกเอาอ่อนๆ เยอะเลยค่ะทุกคน เนี่ยยอดอ่อนของเขาอะค่ะนี่ค่ะ เอา เอาแค่พอกินนะคะ เพราะว่าทิปเดินผ่านดงนี้ทุกวันเลยเนาะ ถ้าเราจะได้เก็บแบบสดๆ กินสดๆนะคะ ไม่ ไม่เอาเยอะ นี่ค่ะ อ่า อันนี้คือหญ้าหางม้านะคะ เขาจะมีชนิดที่กินได้แล้วก็ชนิดที่กินไม่ได้นะคะชนิดที่กินได้เขาก็จะมี อ่า เป็น เป็นลักษณะ เป็นลักษณะป้องแบบนี้นะคะ แล้วก็สีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลแบบนี้นะคะ จะมีชนิดที่กินไม่ได้นะคะ ลักษณะป้องของเขาตรงระหว่างตรงนี้จะสั้นนะคะ แล้วก็ ตรงสีตรงบ้องของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะสีเขียวนะคะ เขามีคู่แฝดนะคะ ดังนั้นควรศึกษาก่อนที่จะกินนะคะ
แตกต่างกันแค่สีและความยาวของปล้องนะคะ ดังนั้นดูให้ดีๆนะคะทุกคน
นี่ค่ะ อันนี้คือ อันนี้คือชนิดที่กินได้นะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ถ้าเกิดว่าชนิดที่กินไม่ได้ ตรงป้องตรงนี้เขาจะเป็นลักษณะสีเขียว แล้วก็ ป้องเขาจะสั้นกว่านะคะ อันนี้กินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ อันนี้คือต้นผักกุ่มฝรั่งนะคะทุกคน หรือภาษาสวีเดนเรียกว่าต้นลึนนะคะ ออกเสียงผิดก็ขออภัยนะคะ มาเก็บกันเลยค่ะ ไม่มีมีดนะคะ ถอนเลยเนาะ นี่ค่ะ อ่อนๆค่ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอแล้วนะคะ เอาแค่นี้พอ เดี๋ยววันหน้าค่อยเอาใหม่ค่ะ มีเยอะแยะเลยเนาะ ต่อมาก็จะเป็นดงตำแยฝรั่งนะคะ อืม ทั้งหมดเลยนะคะ ดงใหญ่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวที่จะเก็บเอาเฉพาะยอดอ่อนๆนะคะ นี่ใส่ถุงมือเรียบร้อยนะคะ อันนี้ยอดอ่อนมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ